เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี้ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่าดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่าเธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ละ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ เลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์ อย่าตัดพวกเราได้เลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่ เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิตเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งะอร่อย เออเออเออใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เอ่อ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะจูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่ซื่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
Hmm.
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
Hmm.
เริ่มที่อะไรง่ายๆ ทำเฟรนช์ฟรายให้หนูหน่อยนะ ง่ายมาก ไม่ต้องห่วง ฉันแค่อยากรู้วิธีทำอาหาร ในขณะที่ทุกคนกำลังปอกหมากฝรั่ง ฉันจะเอาน้ำมันมาอุ่นเลยดีกว่า ก็นะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ก็น้ำมันเกือบจะร้อนแล้ว งั้นถึงเวลาใส่มันฝรั่งสำเร็จรูปลงไป ไม่ หยุดนะ เออ น้ำมันกระเด็น ร้อน ช่วยด้วย เธอทำอะไรลงไปนะ่ะ เป็นเพราะเธอเราเกือบถูกน้ำมันร้อนลวกๆเลย เราควรจะใส่น้ำมันอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ค่อยๆทอดมันฝรั่ง ทันท่าไม่มีอะไรยากเลย
Okay.
เฟรนช์ฟรายพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เพิ่มซอสมะเขือเทศ เอาจริงเหรอในความคิดฉันมันก็แค่มันฝรั่งทอดธรรมดา ส่วนฉันจะทำเฟรนช์ฟรายของจริง แต่มันยังไม่หมดนะ ตอนนี้ฉันจะทำผลงานชิ้นเอกจากมันฝรั่งทอด ฉันต้องใช้เบคอน ซอส และแน่นอนใบโรสแมรี่ อืมกลิ่นหอมสุดๆ โอ้ ฉันยังมีไพ่ไม้ตายอยู่ ทำไมไม่ใช้เยลลี่รูปมันฝรั่งล่ะ เขาบอกว่ากินกับซอสรสสตรอเบอรี่ก็ยิ่งอร่อย
Okay.
ว้าว หนูอยากลองกินมันฝรั่งจานกลางก่อน อืม คุณย่า นี่มันอร่อยมากเลย อ๋อ อี หนูไม่ชอบใบโรสแมรี่ ขอโทษนะคะเชฟ แต่หนูไม่ชอบมันน่ะ แต่หนูชอบไอเดียเยลลี่มันฝรั่ง พี่ชายทำได้ดีมาก ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี งั้นคุณย่าเป็นผู้ชนะ เย้ ครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ยากขึ้น ทุกคนต้องทำซูชิ
Come on!
ไม่มีปัญหา จะใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดเลย ซูชิ ซูชิ
Hmm.
ใช่แล้วคุณย่าไม่รู้ว่าเคยกินซูชิไหม แล้วไงฉันจะทำซูชิที่เธอต้องฝันถึงแน่ๆซูชิธรรมดามันน่าเบื่อ
What?
แต่ถ้าเป็นซูชิที่ทำมาจากลูกกวาดล่ะ แทนที่จะใส่ครีมชีสฉันจะใส่วิปครีมแสนอร่อยลงไป และมันจะต้องมีเยลลี่หมีด้วย เยี่ยมไปเลย แล้วก็อย่าลืมราดซอสช็อกโกแลตลงไปด้วย มันเป็นความคิดที่น่าสนใจมากซูชิของย่าก็พร้อมเร็วๆนี้แหละ สิ่งที่สำคัญก็แค่ทำตามเชฟ
Hmm.
ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรยุ่งยากงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าซูชิของคุณย่าจะเป็นยังไง ย่าก็ใส่ซอสได้เหมือนกัน ไม่ต้องฉลาดมากก็ทำได้ นี่มันอะไรกันอะโวคาโดเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการม้วนที่สมบูรณ์แบบ ที่คุณย่าไม่น่าจะทำสำเร็จ ทันท้ายซูชิสุด perfect พร้อมแล้ว แย่จัง ย่าไม่คิดว่าซูชิมันจะออกมาดูไม่ได้เลย ถึงเวลาห่อซูชิด้วยแซลมอน ที่สำคัญคือใส่ปลาเยอะๆ จากนั้นตัดให้พอดีคำ และเราต้องไม่ลืมซอสโซยุ
Hmm.
เธอบอกว่าปลางั้นเหรอ
Okay.
ได้เลย เรียบร้อย ฉันบอกว่ามันจะออกมาอร่อยนะ ว้าว
Oh no!
ซูชิของเชฟน่ากินกว่าเยอะเลย
Bingo!
ฉันเอาจานแย่ๆไปเสิร์ฟให้หลานสาวของฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ทำไมไม่เอาแตงกวามาทำซูชิล่ะ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Oh, really?
และน่าสะอิดสะเอียน ทำไมงั้นล่ะ แตงกวาเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับซูชิเลย ที่เหลือก็แค่ยัดข้าวเข้าไป ไม่เห็นน่ากินเลย รอแป๊บหนึ่งย่ายังไม่เสร็จ ทันทานดูสิ สวยสุดๆเลย นี่มันอะไรกัน
What?
หนูไม่เคยเห็นซูชิแตงกวากับข้าวมาก่อน แถมยังไม่มีปลาด้วย หนูจะไม่กินมันเด็ดขาด แต่หนูจะลองซูชิหวานๆด้วยความเต็มใจ
Hooray!
อืม อร่อย แต่ก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เหลือจานสุดท้าย นี่แหละซูชิของจริง
Mm.
อืม อร่อยจัง เชฟเป็นผู้ชนะ ขอบคุณ แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
Oh no!
หนูหวังว่าทุกคนจะทำวาฟเฟิลได้ เข้าใจแล้ว ฉันจะทำแป้งโด ฉันว่าฉันไม่น่ามีปัญหาอะไร
Okay.
งั้นก็ใส่น้ำตาล คนให้มันเข้ากัน เยี่ยมไปเลย ถึงเวลาใส่แป้ง โอ้มันปลิวเข้าจมูกฉันฮัทเจ้ ว้าวเขาทำวัฟเฟิลได้ไหม ไม่เป็นไรแป้งยังมีเหลือทำวัฟเฟิลแสนอร่อยอีกเยอะ
Oh, no!
เธอก็แค่ต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน มาทำกันเลย เอาละตอนนี้แป้งโดที่เสร็จสมบูรณ์ก็พร้อมเทลงบนเครื่องทำวัฟเฟิลแล้ว นี่จะเป็นวัฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในชีวิตของน้องสาวฉันเลย อืม แป้งโดออกมาอร่อยมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเปลือกไข่หล่นลงไปฉันหวังมันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลแสนอร่อยนะ อ๋อ ทุกคนใส่น้ำตาลเยอะมากแต่ฉันรู้ว่าน้ำตาลมันไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นฉันจะใส่มะเขือยาวลงไปแทน และทำแป้งโดจากมัน มาทำกันเลยมันจะต้องออกมายอดเยี่ยมสุดๆดีมาก และตอนนี้ก็ใส่ไข่กัน และแน่นอนแป้งด้วย และก็ปั่นให้เข้ากัน และก็เพิ่มสีเขียวเพื่อรสชาติ แค่เสียงก็ชวนอ้วกแล้ว แต่แป้งโดนี้มันดีกว่าแป้งโดของเธอแน่นอน
What?
ตอนนี้เธอก็สามารถใส่มันลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล แค่นี้เอง จากนั้นก็จับเวลามันจะได้ไม่ไหม้ ใช่ต้องจับเวลาด้วย โอ้ เหมือนวาฟเฟิลจะไหม้นิดหน่อยโอ้ย ร้อนร้อน แต่ไม่เป็นไร ฉันปกปิดหน้าตาที่ไม่น่ากินของมันได้ด้วยวิปครีม เบอร์รี่และช็อกโกแลตไซรัป แบบนี้เลย มันเยี่ยมไปเลย ตามธรรมเนียมแล้วฉันจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลลงไปบนวัฟเฟิลของฉัน เนยสักชิ้นก็ไม่เสียหาย
Oh, really?
โอ้น่ากินมาก และฉันจะตกแต่งวัฟเฟิลเพื่อสุขภาพด้วยผักสุขภาพ มาลองกันเถอะ หนูจะเริ่มจากจานนี้ โอ้อี พี่ชายวัฟเฟิลของพี่มันไหม้หนูไม่กินมันแน่นอน อันนี้ล่ะ อีวัฟเฟิลในรสชาติเหมือนมะเขือยาวแล้วก็หญ้าด้วยหนูเกลียดมันเหม็นเขียว แล้วอันนี้ล่ะ มันดีมากเลยโอ้ใช่ นี่แหละที่หนูต้องการ คุณย่าชนะรอบนี้ เย้ สุดท้ายหนูอยากดื่มกาแฟอร่อยๆ ได้เลย ง่ายๆ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออก กาแฟร้อนๆมันน่าเบื่อจะตาย เดี๋ยวนี้ต้องกินกาแฟเย็นหรือฟรปปูชิโน่นำเทรนด์สุดๆ เธอแค่ต้องใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วใหญ่ๆ จากนั้นก็ราดช็อกโกแลตลงไป และแน่นอนเราต้องไม่ลืมกาแฟ และฉันก็ได้มันมาจากสตาร์บัค และเพิ่มเครื่องดื่มช็อกโกแลตจากทวิกซ์ลงไปด้วย ฉันจะปั่นมันนิดหน่อยและใช้มันแทนนม ส่วนย่าจะทำอะไรแบบคลาสสิกแบบกาแฟซอง ย่ารู้ว่าหลานของย่าต้องชอบแน่ๆ แทนแทนเกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือเธอก็แค่ต้องเพิ่มวิปครีมและก็ขนม
Let's go!
โอริโอคุกกี้ อืม อร่อยจัง แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง และแน่นอนอย่าลืมใส่หลอดด้วย งั้นก็ถึงเวลาฉันทำกาแฟแล้ว ด้วยที่ชั่งฉันตวงปริมาณกาแฟที่เหมาะสม เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ฉันจะบดมันให้ละเอียด
Uh-oh.
ดูและเรียนรู้ จากนั้นฉันจะเทน้ำร้อนลงไปที่กาแฟ เขาทำกาแฟกันแบบนี้จริงๆเหรอ เยี่ยมเลย จากนั้นฉันจะเทกาแฟลงไปในถ้วย แล้วก็มาทำฟองนมกัน อืม และเธอก็ไม่ควรลืมเรื่องหน้าตาด้วย ดูสิสวยงามมาก เอ่อหนูจะเริ่มจากแก้วตรงกลาง คุณย่าหนูจำกาแฟนี้ได้ แต่ก็ถึงเวลายอมรับแล้วว่าหนูไม่ชอบมันสักนิด
Oh.
Okay.
แก้วนี้ดูดีกว่าเยอะเลย อร่อย แต่มันขมมากเกินไปสำหรับหนู
No.
เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว อืม นี่มันอร่อยมาก พี่ชายพี่ชนะแล้ว เย้ในที่สุด